สวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมดีเจเชลครับ
Me look, you may believe upon the beauty of each day.
เป็นไงฮะระยะนี้เบื่อหน้ากันหรือยังฮะ <laughs> วันนี้เจอกันรอบแรกนะครับ
Meeting every day, the treetops leap the body shade. They are
ยังไงช่วงต้นๆชั่วโมงนะครับสบายกันสักนิดหนึ่งครับยังไม่ต้องรีบร้อนฮะ
around.
กับค่ำคืนของวันเสาร์ค่ำคืนของการพักผ่อนนะครับ ในค่ำคืนนี้หน้าตาดีแต่ยังไม่มีสามีส่งเสียงหน่อยแล้ว
I go straight to take the train. Children walking to and fro, and giving drinking star aglow.